สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะ มาพบมาเจอ เฮ้ย อะไรวะ ตกอยู่ข้างล่างเนี่ย อ๋อ ไม่เอาแล้วบ่ นึกว่าไม่เอาแล้ว วินาทีสำคัญนะฮะ FC ในที่สุดนะครับ ก็สามารถ
หายแล้วเหรอ
หนูลองมาหลายวันแล้วอ่ะ
ฮะ
ใช่ ดีใจมากเลย พี่บ่าวบอกหายแล้ว เฮลั่นเลย
เหรอ
ใช่
อะไร
ก่อนหมอพี่บ่าวหายแล้ว
สุดดีใจ
ก็ในที่สุดนะฮะ ก็มุงหลังคาแผ่นสุดท้ายสำเร็จใน FC นะครับ ก็ขอขอบคุณเฮียปิงเนาะนะครับ ที่มอบอลูซิ่งอย่างหนาให้พี่เอกเอามาใช้งานนะครับ ตอนนี้ก็อลูซิ่งก็เหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแผ่นก็พอดีเนาะ ทำห้องน้ำได้เลยเนาะนะครับ น่าจะเพียงพอในการทำห้องน้ำนะ FC นะครับ เพราะว่าพี่เอกมีแผนที่จะทำห้องน้ำตรงนี้ต่อเนาะนะครับ ก็น่าจะใช้งานนะครับ ได้พอดีนะ FC เหล็กตัวนี้ก็เอามาทำเป็นเหล็กห้องน้ำได้นะ FC นี่ ก็ดีใจนะ เดี๋ยวจะพา FC ขึ้นไปด้านบนนะท่านผู้ชม
ว่าฝนมันตกเนาะ บางจุดเราก็เชื่อมไม่ได้นะ
นี่นะ FC มุมบนก็มีนะ พี่บ่าว พี่เอกยิ้มหน่อย เป็นไงข้างบน <coughs> นี่นะ FC มุมบนก็มานะท่านผู้ชม นะ อะไรนะ นี่นะ FC ก็เป็นบรรยากาศเนาะ มุมบนนะฮะ ก็สามารถนะครับดูแบบไม่ต้องใช้โดรน แต่ก็สามารถบินขึ้นได้นะ FC นี่นะ FC มุมบนนะ มุมบน มุมบน ใช่
กี่นาทีแล้วนะ
ถ้ามันจะยากขนาดนี้ผมว่าซื้อโดรนนี่เลยนะ
เหรอ
น็อตเหรอ อยากได้กี่ตัว
นี่นะ FC
ต้องการกี่ตัวครับ ต่อไปมันไม่พอบอกผมนะ
เป็นไงบ้างข้างบน นี่นะพี่ก็ ยิงเนฟซี
โอ้เขาส่งขึ้นไปแบบนั้นเลยดูดิ ผมกำลังหาอยู่เดี๋ยวสั่งไม้ที่มันยาวสัก6 เมตร
เฮ้ย ทำไมมันยาวเกินอ่ะ
หาขากล้องที่มันยาว6 เมตรมาอยู่
เกินนะพี่นายจะเกินนะ
นี่นะ FC วิธีการยิงน็อตนะ เราจะยิงกันแบบนี้เลย ไม่รู้มันจะทะลุกันหรือเปล่า ยังไม่ยิงโดรนค่อยสิ นี่นะ FC ดูวิวดูวิวโอ้โห ดูวิวดูวิววิวทุ่งนา FC
เห็นอะไรเลย
โอ้โห
โกหกแล้วเนี่ย
วิวทุ่งนาดู
อยู่ทุ่งนาแต่ต้องก้มอยู่ที่หลังคา
ใช่
โอ้โห
ตัวเองมองไม่เห็นอะไรเลยบอกอยู่ทุกนา
ดูวิวทุ่งนา อ่ะดูพี่ก็ยิงต่อนะ FC
นะ FC
อ่ะเดี๋ยวดูภาพมุมสูงบ้านหลังนี้ดีกว่า นี่นะ FC ภาพมุมสูงนะฮะ
นี้เด็ดเลย
คือถ้าผมสะดุดหกล้มนี่มันจะฮาหรือเปล่านี่
พับได้มันพับได้
นี่นะ FC ก็เป็นภาพบรรยากาศมุมสูงนะฮะ
นั่นแหละพับเจอ
ไปดูไม่มีอะไร
ลงกดดูไปก่อน สงสัยจะได้อันใหม่
นี่เลยสิ วิว เป็นไงนะภาพมุมสูงดีไหม FC โอเคนะ FC โผล่มาทางนี้อีกนี่
คลิปนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะทุกท่าน
มือเป็นไรพี่ไรมืออีกข้างเป็นไร มันจะเก่งๆนะ
<laughs>
ดีครับผม
โดนแกงแล้ว
โอเคยกมือหน่อย โอ้ สุดยอด อ่ะก็ อยากได้ภาพตอนกระโดดแล้วแบบเฮ่เหมือนเราไปเที่ยวนะ โอเคครับ FC ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ เอาปิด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 ให้หน่อยปิดให้หน่อย
ปิดตัวไหน
เฮ้ยปิดเถอะ โอ้
ปิดให้แล้ว โอ้ ทีมงานก็เก็บงานด้านบนสำเร็จครับทุกท่าน ดีลั่นเลยเมื่อกี้ที่ดีใจนะฮะ ในที่สุดหลังคาร้านใหม่ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ
โอ้ยังไม่ได้ปิดเลยเหรอกัปตัน ไอ้ยา โห ไอ้หนาหนาโห ยังไม่ได้ปิดใน FC ฝากไว้ที่สวัสดีครับ